โอ้สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ Terminal 21 นะครับห้างใหม่ใจกลางสุขุมวิทเรามาดูกันครับ ตอนนี้เราข้างหลังนี้นะครับเป็น น่าจะเป็นกรุงโรมนะครับประเทศอิตาลีครับ เป็นสถาปัตยกรรมแบบอิตาลีนะฮะ ด้านบนครับมีภาพด้วยนะครับ เราจำลองอิตาลีมาไว้ที่นี่เลยครับ อันนี้ด้านหลังนี้เป็นประภาคารนะครับเมื่อสักครู่เห็นไปแล้วนะฮะ ด้านบนนะครับด้านบนนี่รู้สึกจะมีฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็เป็นญี่ปุ่นนะฮะขึ้นไป การดีไซน์ที่ล้ำมากครับล้ำมากๆต้องมาให้ได้นะครับ ครั้งหน้ามาอย่าลืมพกกล้องถ่ายรูปมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมาถ่ายรูปส่วนร้านต่างๆนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ มันเป็นส่วนประกอบเท่านั้น
อ๋อจริงๆมาวันนี้นี่แบบว่าไม่ได้สนใจร้าน
จริง ๆ วันนี้เราไม่ได้มาดูของอะไรเลยเราตื่นตาตื่นใจกับการตกแต่งของที่นี่ เราจะมาเก็บรายละเอียดกันต่อครั้งหน้านะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ เราจะมาด้วยกัน